ยาดมยาลองนะ ยี่ห้อเดียว ตุ้มบัวแดง ตามก็บางเลน เนี่ยที่นี่จะแน่นตรงนี้แล้วเนี่ยจะแน่นทางเข้า
ยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับเงยหน้ารับ
ขายที่เท่าไหร่วะกี่ไร่ไม่รู้
รับพรด้วย
50 ล้านได้
นาน
ไม่นะขายที่
พี่ขายไปแล้ว
ไม่รู้ที่ไหน ขาย
พี่ขายไปแล้ว50 ล้าน
4 ไร่
พี่ได้
ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นนะครับ
ไปถามดูขายเท่าไหร่
จับน้ำถวายหลวงตายกขึ้นครับยกขึ้นครับ ยกน้ำขึ้นนะครับจับน้ำเลยนะครับจับน้ำถวายหลวงตาเลยนะครับไม่ถวายเงินหลวงตานะ หลวงตาไม่รับเงินนะครับ จับน้ำครับจับน้ำครับจับน้ำ จับน้ำไหมครับจับน้ำไหมครับ ที่แมวออกไปครับ
แมวหลบอันนั้นเขาเรียกว่ากำแพงแสง
ยกน้ำขึ้นสูงเลยนะครับ จับน้ำไปเลยครับซ้อนไว้ซ้อนไว้งั้นนะจับไว้งั้นนะครับ จับน้ำครับจับน้ำจับน้ำไว้ครับจับน้ำไว้นะครับ ถ้าแพ็คเดียวยกสูงเงยหน้าขึ้นนะครับหลวงตาปวดหลังนะครับ ถ้าละหลายแพ็คซ้อนไว้ครับจับไว้ ซ้อนแล้วจับไว้ซ้อนแล้วจับไว้จับน้ำเลยครับ จับน้ำยกขึ้นครับจับน้ำยกขึ้นนะครับจับน้ำยกขึ้นนะครับ นั้นจับไว้จับไว้จับวางไว้ ถ้าน้ำแพ็คเดียวยกขึ้นนะครับ นี่ถอยวางนะครับ ถ้าน้ำแพ็คเดียวยกขึ้นนะครับยกขึ้นสูงหน่อยนะครับหลวงตาปวดหลังนะครับ
ขอบคุณนะครับ VR ทางหลวงนะฮะ VR ทางหลวง ที่ร่วมสนับสนุน ด้านการจราจรและความปลอดภัยของหลวงตานะครับสาธุครับ
เงาหลวงตา
ยกน้ำขึ้นสูงเลยนะครับยกน้ำขึ้นสูงนะครับ ยกน้ำขึ้นมาแล้วเงยหน้ารับพรหลวงตาด้วยนะครับ
ในเส้นทางนะฮะจะสังเกตเห็นมีโรยดาวเรืองนะฮะโรยกลีบดอกดาวเรืองตลอด เส้นทาง สาธุบุญนะครับสาธุบุญกับทุกๆท่านนะฮะ
เอาซ้อนกันเลยนะซ้อนนะจับไว้จับไว้จับไว้ จับน้ำแล้วยกขึ้นนะครับจับน้ำแล้วยกขึ้นนะครับ ไม่ก้มลงนะครับเงยหน้าขึ้นครับหลวงตาปวดหลังนะครับ รบกวนไม่ก้มนะครับหลวงตาปวดหลังนะครับเงยหน้าขึ้นนะครับ
ไหนคนที่บอกว่ามาเห็นธงอยู่อ่ะ คนไหนเนาะคนไหน
เราครูบาไก่ ครูบาไก่ก็ให้ชื่นใจ จะได้มีกำลังใจเดิน
แต่นู้นนะเห็นแน่แล้วมี
เงา
ตอนนี้หลวงตานะครับ
ไม่ก้มนะครับไม่ก้มนะครับยกเงยหน้าขึ้นมานะครับยกของขึ้นมานะครับหลวงตาปวดหลังนะครับไม่ก้มลงไปนะครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บางเลน นี่นะฮะ
ยกน้ำขึ้นมารอเลยนะครับหลวงตาเดินเร็วนะครับ ไม่ก้มนะครับหลวงตาปวดหลังนะครับ
ยกน้ำขึ้นมารอเลยครับยกน้ำขึ้นมารอเลยครับอย่าให้หลวงตาก้มมากนะหลวงตาปวดหลังครับ
ตอนแรกว่าจะขึ้นรถแล้ว หน่อยเดียวเห็นธงตะวันตะวัน
สาธุบุญนะครับสาธุบุญกับทุกๆท่านนะฮะ
ยกน้ำรอเลยนะครับหลวงตาเดินเร็วนะครับยกน้ำรอเลยนะครับ ไม่ก้มนะครับไม่ก้มรบกวนเงยหน้าขึ้นมานะครับหลวงตาปวดหลังนะครับ
ยกตรงๆนะครับยกตรงๆนะครับ
จับครับจับจับจับ
จับครับ
จับน้ำยกขึ้นนะครับจับน้ำยกขึ้นนะครับ ถ้าไหนมีหลายๆแพ็คซ้อนจะจับไว้ครับจับไว้อย่างนั้นแหละ น้ำแพ็คเดียวยกขึ้นนะครับน้ำยกแพ็คเดียวยกขึ้นนะครับเงยหน้าขึ้นรับพรนะครับไม่ก้มนะครับหลวงตาปวดหลังนะครับ รบกวนพี่ป้าน้าอานะครับ ไม่ก้มลงไปนะครับหลวงตาปวดหลังนะครับ จับน้ำนะครับจับน้ำถวายหลวงตานะครับ จับน้ำแล้วยกขึ้นนะครับไม่ก้มลงไปนะครับเงยหน้ารับพรหลวงตาเลยนะครับหลวงตาปวดหลังนะครับ
ระวังรถใหญ่
ข้างหลังนะครับข้างหลังรถนะครับ ดอกบัวดอกบัวดอกบัว
ไหว้พระ
จับน้ำจับน้ำจับน้ำ
ยกรอเลยยกยก
จับน้ำยกขึ้นนะครับจับน้ำยกขึ้น
ครับ
นั่นละสุดยอด ช่วยกันเคลียร์ด้านหน้าเลยครับช่วยกันเคลียร์เลย
จับน้ำแล้วยกขึ้นนะครับจับน้ำแล้วยกขึ้นเลย ถ้าละลายแพ็คจับไว้ครับจับน้ำถวายหลวงตาครับ
อะไรนะ น้ำแตกคุณโยม
โทรศัพท์เปล่า ยกน้ำขึ้นเลยนะครับยกน้ำขึ้นนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี ครับ ตอนนี้อยู่บางเลนครับบางเลนครับกุ้ง
จับไปเลยนะครับถ้ามาซ้อนมาใหม่ก็
ไม่ถึงเดินนะครับ วันนี้โรงเรียนบางเลนวิทยา ใช่ใช่ สามชุกอีกหลายวันอยู่ เดี๋ยวโทรใกล้ๆจะเข้าสามชุกเดี๋ยวโทรบอก
ครับประชาสัมพันธ์นะฮะน้ำเดี๋ยวตั้งรอสักครู่นะครับ จะมีเจ้าที่มาช่วยเก็บนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวโทรบอกเดี๋ยวโทรบอก
ตั้งรอแป๊บนึงนะ
จับครับจับน้ำจับน้ำไว้
เดี๋ยวไม่ไปไหนกันนะครับนะ
บางเลนวิทยา ไม่วันนี้อยู่บางเลนวิทยา
ก็ตั้งว่ามีเจ้าที่มาเก็บรอสักครู่นะ
ใช่ บางเลนอะนครปฐม
กระเป๋าไม่เอานะครับ
ครับครับ น่าจะมี2 วันแหละสามชุก
จับน้ำยกขึ้นนะครับกระเป๋าตังค์ไม่เอาออกมานะครับไม่เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายออกมาให้หลวงตานะครับ
ครับครับ
กี้ยังเล่นเอากุมารมาสองตัว
เหรอ
ยกน้ำขึ้นนะครับเงยหน้าขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นด้วยนะครับ จับน้ำนะครับจับน้ำ
เงาหลวงตาครับเงาหลวงตา
จับไปเลยนะครับจับไว้จับไว้ครับ จับน้ำถวายหลวงตาเลยนะครับ
ยกรอเลยครับยกรอเลย
ไม่เอากระเป๋านะครับไม่เอากระเป๋าออกมานะครับ จับนะครับจับนะครับจับนะครับ
ยกครับยกรอเลยครับยกรอเลย
ยกน้ำนะครับยกสูงๆนะครับยกครับยก ยกนะครับยกนะครับ ยกครับยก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  จับน้ำยกขึ้นครับ จับน้ำยกขึ้นนะครับจับน้ำยกขึ้นนะครับ
ยกซ้อนไว้
จับน้ำยกขึ้นนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับไม่ก้มนะครับหลวงตาปวดหลังนะยกขึ้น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 
จับจับ
จับจับจับ
จับ
เอาเป๋าไม่เอา จับครับจับน้ำนะครับหลวงตาเดินเร็วนะครับไม่เอากระเป๋าออกมานะครับ
สาธุบุญกับทุกๆท่านนะครับทุกการกดไลค์กดแชร์นะฮะ ฝากแชร์บุญกันไปนะครับฝากแชร์บุญกันไปนะครับอัปเดตกันตลอดนะฮะอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้โรงเรียนบางเลนวิทยานะครับเป็นสถานที่จำวัดในค่ำคืนนี้นะฮะโรงเรียนบางเลนวิทยา
ข้างหลังนั่งลงนะครับรบกวนข้างหลังนั่งลงด้วยนะครับ ยกน้ำขึ้นสูงหน่อยนะครับหลายแพ็คจับ
อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ
ซ้อนแล้วจับไว้ซ้อนแล้วจับไว้ ยกน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วซ้อนไปเลยครับซ้อนแล้วจับไว้ซ้อนแล้วจับไว้จับน้ำถวายหลวงตาด้วย จับน้ำถวายหลวงตานะครับ
อ้าว
นะเดี๋ยวเจ้าที่มาเก็บนะครับรอสักครู่นะ
สรุปไม่ใช่โรงเรียนบางเลนวิทยานี่เนี่ย
จับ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 
ใช่โน่นประตูอยู่โน่น
จับครับจับ
อ๋อเข้าประตูนู้น
อ๋อไม่ต้องไปนั่งเลย
จับน้ำนะครับจับน้ำนะครับจับน้ำนะครับยกขึ้นนะครับ จับน้ำแล้วยกขึ้นนะครับ รบกวนจับน้ำแล้วยกขึ้นนะครับหลวงตาปวดหลังนะครับยกน้ำ
แพ็คเดียวยกขึ้นเลยครับถ้าสองแพ็ควางซ้อนเลย
ยายจับน้ำไหมครับ ใครถ้าน้ำแพ็คเดียวยกขึ้นสูงนะครับ ถ้าหลายแพ็คซ้อนไว้นะครับ ไม่ถวายเงินให้หลวงตานะ
นะครับที่จะเป็นถวายหลวงตาให้ตั้งรอไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวจะมี รถมาเก็บนะครับ
ยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นครับ
ได้เลยนะเป็นน้ำคนนะครับ
อันนี้จับไว้ครับจับไว้
รับไปกับพระกันได้เลยนะครับ
จับไว้ก่อนนะครับจับไว้จับซ้อนไว้ซ้อนไว้
หลังนั่งลงเลยนะครับข้างหลังนั่งลงนะครับข้างหลังนั่งลงนะครับ
ยกไม่ได้หรอกครับนะ
จับไว้
จับหน้านะฮะ
จับไว้นะครับเงยหน้ารับพรนะครับ
ส่วนก็ รอสักครู่นะครับจะมีรถเจ้าที่มาเก็บด้านหลังนะครับ
จับไว้ครับจับน้ำไว้จับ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 
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นครับยกขึ้น
จับน้ำไว้
จับจับจับน้ำ ถ้าแพ็คเดียวยกน้ำขึ้นเลยนะครับถ้าหลายแพ็คซ้อนไว้นะครับ ซ้อนแล้วจับน้ำถวายหลวงตานะครับไม่ก้มนะครับเงยขึ้นมานะครับหลวงตาปวดหลังนะครับรบกวนพี่ป้านาทุกท่านเลยนะครับ ไม่ก้มนะครับไม่ก้มนะครับเงยขึ้นครับเงยขึ้นครับเงยหน้าครับ
คู่น้องอยู่บนตู้ที่มันอยู่ด้านหลังนะครับ รอสักครู่นะ สามารถแบ่งกันตั้งได้เลยนะครับ
เงยหน้ารับพอยกน้ำขึ้นมานะครับจับน้ำขึ้นมาครับยกน้ำขึ้นมานะครับ ยกน้ำขึ้นสูงหน่อยนะครับ
ยกเลยครับยกรอเลยครับ
ยกน้ำรอเลยนะครับข้างหลังนั่งลงนะครับ
จับไว้ครับจับไว้
ถ้าหลายๆแพ็คซ้อนแล้วจับไว้จับน้ำไว้
สามารถแบ่งกลับไปทานที่บ้านได้เลยนะ
ยกน้ำขึ้นเลยนะครับยกน้ำขึ้นสูงเงยหน้าขึ้นนะครับไม่ก้มนะครับ
ไม่ก้มไม่ต้องก้มครับ
ไม่ถวายเงินหลวงตานะครับไม่เอากระเป๋าออกมานะครับพี่ผู้หญิงข้างหลังหลบด้วยนะครับ เงยหน้าขึ้นมาครับเงยหน้าขึ้นมาครับไม่ก้มนะครับยกน้ำขึ้นสูงนะครับ
ยกน้ำรอเลยนะครับยกน้ำรอเลย
ยกน้ำรอเลยนะครับหลวงตาเดินเร็วนะครับ ยกน้ำขึ้นสูงแล้วนะครับยกน้ำขึ้นสูงแล้วนะครับไม่ก้มนะครับ
ยกออกครับยกออก อุ้มขึ้นอุ้มขึ้น
ค่อยหน้ารถ ยกน้ำขึ้นเลยนะครับยกน้ำขึ้นเลยนะครับ
ไปเอานมมาให้คนท้องหน่อยได้ไหมที่ในรถตู้
ผมจับน้ำแล้วนะครับจับน้ำไว้ด้วยนะครับ
จับไว้จ้าจับไว้นะครับจับไว้นะ
ข้างหลังนั่งลงนะครับข้างหลังนั่งลงนะครับ หลวงตาเขาไม่เคาะให้นะครับรบกวนด้วยครับ ยาอะไร
นั่ง เนี่ย มีหลายประเภท
แล้วจะพูดเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวก็จะเคืองกันอีก
เนี่ยพูดมากไม่ได้อันตราย
จับไว้นะครับจับน้ำไว้เลยนะครับอันไหนจะแพ็คเอวยกขึ้นสูงนะครับไม่ก้มนะครับ
แพ็คเดียวยกขึ้นเลยนะครับ ถ้าสองแพ็คจับไว้เฉยๆนะครับ
จับน้ำนะครับยกขึ้นนะครับเงยหน้าขึ้นนะครับ
โอ้ครับ
นั่นแหละครับยกขึ้นมาครับยกขึ้นมา
สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุนะฮะสาธุบุญ นั่งตัวตรงๆครับไม่ต้องก้มนะครับนั่งตัวตรงๆไม่ต้องก้มนะครับ
ยกน้ำขึ้นครับเงยหน้าครับเงยหน้าครับไม่ต้องก้มนะครับ เงยหน้ารับพรไม่ต้องก้มนะครับ
เงยหน้ารับพรครับเงยหน้าครับไม่ต้องก้มเงยหน้าครับ
จับ
เงยหน้าครับยกน้ำครับ
เงยหน้ารับพรนะครับไม่ต้องก้มนะครับยกหน้าขึ้นครับ
เงยหน้าเงยหน้าขึ้นเงยหน้า
ยกขึ้นสูงครับยกขึ้นสูงครับ
เงยหน้าไว้ครับสองแพ็คไม่ต้องยกครับ
จับไว้นะครับจับไว้ ผู้หญิงไว้ห่างๆนะครับผู้หญิงไว้ห่างๆนะครับ
จับน้ำยกขึ้นเลยนะครับจับน้ำถวายหลวงตาเลยครับจับน้ำถวายหลวงตานะครับ ถ้าน้ำอะไรแพ็กซอสจับไปเลยนะครับ รบกวนจับไปเลยนะครับเงยหน้ารับพรด้วยครับ ยกน้ำขึ้นมาครับยกน้ำขึ้นมาครับ
ยกน้ำครับ ยกน้ำจับน้ำครับจับน้ำจับ
จับน้ำยกน้ำ
สองมือเลยครับยกสองมือเลย
ไปเลยกด
ยกขึ้นเลยนะครับยกขึ้นเลยนะครับรบกวนน้ำยกน้ำรอหลวงตาเลยนะครับ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เงยหน้ารับพอหลวงตาด้วยนะครับหลวงตาปวดหลังนะ
เงยหน้าขึ้น
ไม่ก้มลงไปนะครับ
ปูพื้นไม่เรียบครับปูครับพื้นไม่เรียบ
ยกน้ำขึ้นมาครับยกน้ำขึ้นมาครับจับน้ำจับน้ำ
ที่ตัวตรงอย่าก้มนะครับเงยหน้านะครับเงยหน้า
ไม่เรียบครับปู่ครับ
ขึ้นทาง ได้ ยกเปิดหน้านิดนึงครับจะได้เห็นหน้าเราแล้วก็ให้เรานะครับ ไปดิไปดิ
วางลงวางลงวางลง
หลวงตารับเสร็จแล้ววางลงเลยนะลูก ผมตีไปสามมา
บูบันไดครับ
ขึ้นบันไดแล้วครับ
มายูบูนะลูกจะถวายเงินนะ มายูบูมายูบู ล็อกเลยเจ้าหน้าที่ ที่ล็อกนะ ล็อกทางขึ้นเลยครับ
เอ้า ให้อันนี้ให้ขึ้นมาครับ อาสากั้นเลยนะไม่ให้ใครขึ้นแล้วกั้นเลยครับ
ใส่บาตรนะครับกระถามผู้หญิงใส่บาตร
มีครับใส่บาตร เอ้าให้ขึ้นด้วยเหรอ
ขึ้นไปด้วยครับเนน หมาเก็บไปเลยครับเก็บได้เก็บเลยดอกไม้
ขออนุญาตยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับสาธุสวัสดี